ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ลอง The New S-Class ในสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ Mercedes-Benz เขาก็ยกยนตกรรมหลากหลายรุ่นมาให้ลองนะครับ ก็ขอลองเพิ่มอีกสัก 4 รุ่นแล้วกันเริ่มด้วยนี่เลยตัว GLC 300e นะครับ เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid แล้วก็กระเถิบมาเป็น SUV ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น GLE 300d เครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็มาเป็น C-Class สักนิดหนึ่งนะ ขายดิบขายดีนะครับ กับ CLS 220d แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ผมอยากขับมานานแล้วในสนามช้างนะครับ ก็คือ AMG C43 ส่วนจะมันขนาดไหน 4 รุ่นนี้ให้ฟีลลิ่งการขับในสนามช้างเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรา ไปว่ากันครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับกับ GLC 300e เป็นเครื่อง Plug-in Hybrid นะครับ เครื่องขุมพลังของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบ Plug-in Hybrid ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 320 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ 9G Tronic แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC เดี๋ยวลองไปหวดในสนามดีกว่าว่า Plug-in Hybrid รุ่นนี้จะมันขนาดไหน โอเค คันนี้เป็น GLC 300e ครับ Plug-in Hybrid อ้าวลองกันเลย โอเค ขึ้นไวอยู่นะ เออเว้ย อย่างว่ามันเป็น Plug-in Hybrid มันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย เฮ้ยโห เร็วอยู่นี่ 180 แล้วนี่ เอาโยกก่อนโค้ง3เฮ้ย ขึ้นไว ขึ้นไว กดเบรกหนักๆก็โอเคเว้ย ลองดูดิ SUV มันจะโยนไหม เฮ้ย ก็ไม่ค่อยโยนนะ ก็ไม่ค่อยโยนเท่าไหร่นะ ยูเทิร์นโค้ง3กลับมาอ่ะ ดันขึ้นเนิน เฮ้ย แรงแรง แรงอยู่ high speed เดี๋ยวยกหน่อย SUV มันรถสูงหน่อยยกหน่อย เติม ไม่ค่อยโยนเท่าไหร่นะ ตอนแรกคิดว่าเป็น SUV แล้วต้องแบบ โคลงแน่ๆ แต่ข้อดีของการที่ได้ขับตัว Plug-in Hybrid เนี่ย จากที่เพิ่งลงมาจาก S-Class ช่วงเช้านะ คือกำลังอ่ะ พอแตะคันเร่งปุ๊บเนี่ย มันเดินออกได้เลยนะเนี่ย ตั้งรถตั้งลำได้ผมเหยียบออกเลยเนี่ย ฉุดกำลังรถให้มันพุ่งทะยานออกไปไอเนี้ยมันจี๊ดจ๊าดตรงนี้นะครับ พอเราเดินคันเร่งแรงๆเนี่ยออกโค้งเนี่ย มันก็จะมีแบบโยนโยนอยู่บ้างนะ แต่ก็ถือว่าเก็บอาการได้ดีเลยนะครับ เพราะว่ารถสูงๆแบบนี้โหถ้าเป็น ถ้าไม่ใช่ Mercedes-Benz เนี่ยเอามาขับเนี่ยผมว่า น่าจะเสียวกว่านี้นะ น่าจะเหวอกว่านี้ อันนี้ถือว่ายังเนียนๆอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่าเป็น GLE นะ แล้วก็น้ำหนักตัวถังเนี่ยมากกว่านี้จะเป็นยังไง ไป เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ ก็มาต่อกันที่คันที่ 2 นะครับ หลังจากได้ลองขับไปแล้ว 1 รุ่นนะครับ ต่อมาก็ยังเป็นรถ SUV อยู่เป็น GLE 300d ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเทอร์โบคู่กำลังสูงสุดเนี่ย 245 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังก็เกียร์ 9G Tronic เหมือนกัน แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC เดี๋ยวไปว่ากันในสนาม ไป กระเถิบขึ้นมาครับ ครั้งนี้เป็น GLE 300d นะ ก็ ตัวรถใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้ ตัวถังหนักขึ้น เครื่องเป็นเครื่อง ดีเซลและไม่มีตัว Plug-in Hybrid แล้วจะเป็นอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวลองดูหน่อย ไปครับ ออกพิทมาเดินคันเร่ง ปื๊ด อ่ะ โอเค ช่วงต้นของคันเร่งเนี่ยก็จะขึ้นช้ากว่าตัว Plug-in Hybrid นะปื๊ดก็ตามสไตล์ดีเซลนะ แล้วก็แบกตัวถังที่หนักกว่านะครับ อ่ะ เบรกลึกหน่อย ยกลึก กดหนักๆปื๊ด อ่ะ โอเค กดเบรกหนักๆ การทรงตัวก็ยัง นิ่งอยู่นะ อ่ะ ลองโยนเข้าไป อ่ะ เดินคันเร่งเลยปื๊ด โยนไหม ไม่โยน เอาจุ่มหนัก จุ่มหมด เดินขึ้นเนินมา ออกสาม ออกโค้งสามมาเดินขึ้นเนินปื๊ด คือ feeling เนี่ย มันจะไม่ตืดเหมือนตัว Plug-in Hybrid แต่ว่าได้ความนิ่งเวลารถแบบลอยตัวแล้วเนี่ย ความเร็ว 160 เอ้า ซ้าย high speed ไม่ต้องยกคันเร่ง เดินเนียนๆเข้าไป ปื๊ด อ้าว ซ้ายหักศอกนิดนึง กดหนัก จิกเบรก เฮ้ย เว้ย ถ้าถามผมนะ เรื่องความโยนอ่ะ มันก็เอียงเยอะ แต่ว่าท้ายมันไม่ออก เนี่ย มันเกาะอยู่นะ มันเป็นขับ4 4MATIC ด้วย ถ้าถามเรื่องความโยน ผมคิดว่า ตัวเล็กอ่ะ รู้สึกโคลงเคลงกว่านี้นะ ตัว GLC ตัวเมื่อกี้ Plug-in Hybrid ที่เราขับมานะ แต่พอมาเป็น GLE เนี่ย มันนิ่งนะ การควบคุมรถแล้วก็เนี่ย เห็นไหมพวงมาลัยเนี่ย ผมไม่ต้องแก้อาการเลย คือมันก็ไปได้คมๆเลย แต่ว่าจังหวะพุชออกตัวเนี่ย โอเค จะสู้ตัว Plug-in Hybrid ไม่ได้นะครับ กดแล้วต้องแบบรอนิดนึงนะ ก็ตามสไตล์เครื่อง ดีเซล ประมาณนี้ ประมาณนี้ GLE 300d ก็ได้ feel อยู่ แต่ดูแล้ว ถ้าจะเอาไปซิ่งเนี่ยก็อาจจะ ไม่เหมาะสักเท่าไหร่ แต่ถ้าวิ่งแบบความเร็วสูงๆ เดินทางไกล แช่ยาวๆแล้ว106 107เนี่ยแช่ยาวๆ โคตรนิ่งเลยนะครับ เมื่อกี้ทางตรงเนี่ยสุดทางตรงเนี่ย กด 180 นะครับ ก็ถือว่า นิ่งกริบ เรียบร้อย เดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นตัว C Class บ้างดีกว่า เราพอแล้ว SUV ก็ feel ประมาณนี้ ไปลอง C Class กันต่อ โอเค เปลี่ยนอารมณ์มาเป็นรถเก๋งกันบ้างครับ คันต่อไปที่เราจะหวดกันก็คือเป็น CLS 220d นะ ตัวนี้มาพร้อมกับ 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับกำลังสูงสุดเนี่ย 194 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร เกียร์ก็เป็น 9G Tronic เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง ก็น่าจะมันนะ ขับหลังในสนามช้าง ไป ทีนี้เราเปลี่ยนมาเป็น C Class กันบ้างครับ เริ่มกันที่ตัว CLS 220d ตัวนี้ก็เครื่องดีเซลเหมือนกันนะ แต่พอเปลี่ยนลงมาจาก SUV โอ้โห feeling ต่างกันเลยนะ พอมานั่งใน C Class เนี่ย จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำลงมาเยอะเลย เบาะนั่งนี่แทบจะติดกับพื้นเลย น่าจะขับสนุกอยู่ อ้าวเดี๋ยวลองดูครับ ดูทางตรงไม่มา อ้าวโอเค จุ่มเลย ปึ๊ดโอ้โหดีเซลเหมือนกันแต่ตัวนี้ ออกกระเด้งอยู่นะ ด้วยรถที่มันอาจจะน้ำหนักเบากว่านะทีเนี้ยเอาละมาครับ104โอเค105โอเค106ปึ๊บไป200โอเคยกถอน เบรกหนักนิดนึง โอเค turn กว้างหน่อยรอบนี้ turn กว้างหน่อยเพื่อเหยียบส่งออก ปึ๊บจิกเบรกในเดินกลางโค้งเห็นปลายโค้งเติมปึ๊บ โอ้โห จิกอยู่จิกอยู่แต่ว่า ช่วงต้นออกตัวเมื่อกี้ผมกระทืบคันเร่งหมดเลยนะช่วงต้นออกตัวเนี่ยก็ ไม่ปูดมากไม่ปูดมาก ไม่ได้แบบพุ่งทะยานสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนตอนตั้งลำตรงๆอ้าว high speed ซ้าย ยกนิดนึง โยนเข้าไปเลย ปึ๊ดเติมต่อ โอเคอ้าวซ้ายหักศอกเบรกหนักหนักอีกโอเค ใส่เข้าไปเดินเลยปึ๊ด โอเคต่ออีกนิดนึง โอเค พอมานั่งใน C Class แล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอ้ ขับสนุกขับสนุกเลย ด้วยความที่รถมันแบบ เบากว่าแล้วก็ feeling เพิ่งลงมาจาก GLE ด้วย พอมาขับใน C Class เนี่ย จับพลิกซ้ายพลิกขวานี่ สบายเลยเนี่ยดูเลย เอ้ย ไม่ร่อนเว้ย ไม่ร่อนเว้ย ใส่ได้เต็มนะ ใส่ได้เต็มอยู่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ feeling ประมาณนี้ ขับสนุกนะครับ พวงมาลัยคม นะ ช่วงล่างถือว่าเอาอยู่เลย แล้วก็อัตราเร่งเนี่ย ผมว่าช่วงออกตัวช่วงที่กดหนักๆออกจากโค้งเนี่ย มันยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ ถามผมนะ แต่ถามว่าถ้าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันขับแบบ รถบ้านอ่ะ ขับปกติอ่ะ ผมว่ามันเกินพอแล้วนะครับ แต่พอมาขับในสนามเนี่ย มันได้ความสนุกที่ช่วงล่างแล้วก็ handling การควบคุมพวงมาลัยที่มันเฉียบคม แต่ว่าโอเค อัตราเร่งมันอาจจะช่วงต้นมันอาจจะ แผ่วไปหน่อย แผ่วไปหน่อย ถ้ามันกดแล้วมันตืดมันตืดมันตืดกว่านี้นะ น่าจะ มันกว่านี้นะ อันนี้ก็ CLS 220d แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายครับ ที่ผมจะได้ทดลองขับก็คือ AMG C43 ตัวเนี้ยอยากขับมานานแล้วนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ V6 Bi-Turbo นะ เป็นเทอร์โบคู่ ขนาดความจุเนี่ยอยู่ที่ 3.0 ลิตรนะ 3,000 ซีซี ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดเนี่ย 390 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 520 นิวตันเมตร แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC ด้วยนะ เดี๋ยวไปลองขับดู ตัวนี้น่าจะมันสุด แล้วก็คันสุดท้ายครับ คันนี้เป็น AMG C43 ตัวนี้ผมอยากขับมานานมากๆแล้ว เดี๋ยวลองกันเลย ไป ยังไงตัวนี้ก็ตื้อสุดละ V6 3.0 เปลี่ยนเกียร์มี backfire เปลี่ยนเกียร์มี backfire อยู่ เดี๋ยวรอ พี่ๆเขา นิดนึง โอเค เดี๋ยวลองออกใหม่ เดี๋ยวลองออกใหม่ ตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับ 4MATIC มันก็จะเกาะถนนมาก แล้วรถก็เบา แล้วก็แรงด้วยเนี่ย ดูดิ เดินออกจากโค้ง อย่างเนียน อย่างเนียน paddle shift มี นี่ กดปุ๊บ มี backfire โอ้ย เสียงตด เสียงตด 200 ถอน โค้ง high speed ถอนเยอะหน่อย โยนก็ไปเลย โอเค 5เบรกหนัก โอเค จิกไว้ จิกเบรกไว้ โอ้มันเป็นรถแบบ พอมันขึ้นมาเป็น AMG นี่มัน feel มันต่างจริงนะ High Performance เนี่ย ดูดิ ดูดิครับ ไป หนักนิดนึงโอเค โยนเข้าไป โยนเข้าไปโอเค ก้าวกด เทิร์นนอกอึ๊บ คือตัวรถเนี่ยอาการเนี่ย ไม่ออกเลยนะ พอมันเป็น AMG นี่ คนละ feeling เลยจากลงจากพวก GLE CLS ก็ตามเนี่ยพอมาจับ C43 นี่ผมบอกเลยโคตรมัน ปึ๊บ12โอเค โอเคเบรกหนักนิดนึงตัดเบรกเข้าใน ถอยรอบแล้วกันดูทางตรงหน่อย โอเค โอเค เนียนเนียนเลย เนียนเลย มันว่ะ C43 นี่ใช่เลย ถ้าเอา feel สนุก feel มันขับในสนามแน่นอนว่าตัว AMG เนี่ย C43 เนี่ยมันต้องมันที่สุดแล้วแต่ถ้าถามว่าไปขับบนถนนมันก็อาจจะแอบคุมยากเหมือนกันนะ เพราะว่ารถมันโอ้โหมัน ต้นมันจัดมันดึงจริงๆนะครับแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยมันดีมากมันเกาะถนนดีมากแล้วตัวนี้เป็น 4MATIC ขับ4โอ้ขับสนุกเลย ผมก็เชื่อว่าตัวนี้มันฮอตสุดแล้ว C43 เนี่ยใน AMG เนี่ยราคาเข้าถึงง่ายเครื่องแรง bi-turbo 3.0 ขับ4โหครบอ่ะแต่ง AMG Paddle Shift มีมาให้ เนี่ย มันสุดแล้วถ้าเป็น AMG ตัวเนี้ย ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ก็ลองขับมาครบแล้วครับทั้ง 4 รุ่นก็ต้องบอกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็มีสไตล์แล้ว character รวมไปถึงสมรรถนะที่แตกต่างกันนะก็แล้วแต่ว่าใครต้องการแบบไหนนะครับสำหรับตัวแรกที่ได้ขับเนี่ยก็จะเป็นตัว Plug-in Hybrid นะ GLC 300e ตัวเนี้ยในช่วงต้นของโค้งเนี่ยคันเร่งเนี่ยมันจะมาดีมากนะครับเพราะว่ามีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยช่วยในการเร่งออกตัวนะครับแต่ว่าการเข้าโค้งต่างๆก็มีอาการโยนอยู่บ้างนะครับเพราะว่ารถมันเป็นทรง SUV ยกสูงแล้วก็ตัวถังเนี่ยไม่ได้แบบหนักมากนะครับพอขยับขึ้นมาขับเป็น GLE 300d ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวถังใหญ่กว่าน้ำหนักมากกว่าเวลาขับด้วยความเร็วสูงนะครับทาง High Speed เนี่ยความนิ่งของตัวรถเนี่ยมีมากกว่าแต่ว่าช่วงจังหวะกดคันเร่งออกตัวเนี่ยจะอืดกว่ารุ่นน้องอย่าง GLC 300e เล็กน้อยนะครับพอเปลี่ยนมาเป็นรถเก๋งนะครับ C Class เริ่มต้นที่ CLS 220d ตัวนี้ก็ถือว่าขับสนุกนะครับเพราะว่าแน่นอนมันเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับขุมพลังก็เป็นดีเซลตัวนี้กดคันเร่งออกจากโค้งเนี่ยมีท้ายสะบัดสะบัดให้ได้รู้สึกกันนิดนึงนะตรงนี้ก็ช่วยเพิ่ม feeling นะมีความดิบในการขับขี่ก็ตรงนี้ก็ขับสนุกแต่ว่าไฮไลท์ที่สุดที่ผมชอบที่สุดยกมาเป็นตัวปิดในวันนี้ก็คือ AMG C43 แน่นอนว่ามันเป็นรุ่นเดียวที่เป็นรหัส AMG ที่ได้ขับทั้ง 4 ตัวนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC เครื่อง V6 โอ้โห เรื่องแรงไม่ต้องห่วง เรื่องจิกลายโค้งไม่ต้องห่วงเลยขับ 4 4MATIC แล้วก็ขับสนุกมากแรงมากนะครับ มี Paddle Shift เสียงเครื่องเนี่ยกระหึ่มเร้าใจก็เลยยกมาเป็น AMG 43 ที่ผมชอบที่สุดในการขับสนามช้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาขับบนถนนจริงมันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์แล้วก็ โจทย์การใช้งานของแต่ละท่าน ซึ่งแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน บางท่านก็อยากจะได้รถครอบครัว หรือบางท่านอยากขับสนุกก็อาจจะต้องมองหาตัว AMG นะครับ ส่วนทุกท่านดูแล้วชอบคันไหนชอบ feeling คันไหนอยากได้รุ่นไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันหน่อยว่าเฮ้ยผมชอบ feel นี้ดีไหมพี่นู่นนั่นเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปต่อเข้าไปพูดคุยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ